ภายในไม่กี่วินาที จากทุกข์กลายเป็นสุข จากเฉยๆกลายเป็นตื่นเต้น
เขาเรียกว่าเป็นประสาทสัมผัสที่ชิดตัวที่สุด ถ้าเทียบกับประสาทสัมผัสทางตา อันเนี้ยจะเป็นประสาทสัมผัสที่จริงๆแล้วสำคัญกับเราที่สุดแต่เราละเลยที่สุด ขนาดทั่วโลกเองอะค่ะ ก็ยังมีจำนวนคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเนี้ยหลักพันคนรวมกันแล้วทั่วโลก ทำไมมันถึงมีสมุนไพรที่อย่างทางตะวันตกก็ใช้กันมาหลักพันปีเนี่ย
ครับ
ทำไมเขาถึงใช้แล้วได้ผล
มันเป็นตัวกำหนด
มันไม่ใช่แค่เหม็นหรือหอมหรือลม แต่มันเป็นตัวผ่านของเรื่องราวมากมาย เขาจะทำโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำอารมณ์เราเปลี่ยนไปแล้ว พฤติกรรมเราเปลี่ยนไปแล้ว แต่มันเปลี่ยนไปโดยที่เราไม่รู้ตัว ปริมาณยาแก้ปวดที่ใช้อะมันจะต้องสูงมาก เพื่อให้เขาอยู่ได้ เพื่อให้เขานอนได้
สามารถช่วยทำให้ผ่อนคลายแล้วเจ็บน้อยลง
คลาย อาชีพที่ทั้งเครียดแล้วก็นอนไม่เป็นเวลางานวิจัยเขาพบว่าถ้าหากเขาใช้กลุ่มพวกลาเวนเดอร์เข้าไป
ครับ
จะทำให้หลับที่มีคุณภาพดีขึ้น
ตอนนี้คนไทย
ค่ะ
รู้เรื่องนี้ขนาดไหนว่ามันบำบัดได้ ทุกคนรู้ไหมครับว่า Woody เนี่ยได้พบกับสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเลยก็คือ Woody เนี่ยได้สัมผัสกับช่วงเวลาที่ไม่ว่าจะมีความทุกข์ หรือว่าความสุขหรือว่าช่วงเวลาที่อยู่กับครอบครัวเนี่ยนะครับ เราจะสัมผัสได้กับสิ่งหนึ่งนั่นก็คือกลิ่น วันนี้ Woody ได้เชิญผู้เชี่ยวชาญเรื่องของกลิ่นมาซึ่งเธอคนนี้ต้องขอบอกว่าเรารู้จักเธอมาหลายปีแล้วนะครับแล้วเธอก็ได้แบ่งปันประสบการณ์เกี่ยวเรื่องกลิ่น กลิ่นเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะมองข้าม แต่กลิ่นจะเปลี่ยนชีวิตคุณภายในไม่กี่วินาทีกลิ่นเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากวันนี้เราก็เลยเชิญ expert ทางด้านกลิ่นมาเลยนะครับเราไว้ใจเธอมากนะครับเป็นที่ปรึกษาของเราแล้วก็ เลือกมาออกแบบความฝันให้กับ Woody ซึ่งเดี๋ยวเราจะว่ากันว่ามันคืออะไรนะครับ จากนักวิจัยโรคระบาดเธอคนนี้กลายมาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกลิ่นนั่นก็คือคุณเจ รุจิรานั่นเองนะครับจากเดิมที่ทำงานหนึ่งอะแล้วมันกลายมาเป็นเรื่องกลิ่นอะมันไปได้ยังไง
จริงๆมีเหตุหลายอย่างนำพาเรามามากๆเลยค่ะ คือตอนแรกเนี่ย ต้องบอกว่าจังหวะตอนนั้นนะมันเป็นจังหวะการทำงานที่เป็นแก p เยียของเราก่อนที่เราจะไปต่อ
ครับ
PhD ที่ฮาวาย ทีนี้เนี่ยเราก็เลยได้มีโอกาสขึ้น field ไปทำงานวิจัยจริง ควบคุมโรคจริงให้กับชนเผ่าอาขาทางเหนือก่อนค่ะ ซึ่งช่วงนั้นอ่ะเราพอเราขึ้นไปอ่ะเราไปเห็นวิถีชีวิตที่แบบ ค่อนข้างจะแตกต่างกับเราอ่ะค่อนข้างมากเราเจอว่าตรงนั้นอ่ะมีแต่ผู้สูงอายุอะไรอีกทีก็คือจะเป็นทารกเลยอะค่ะ
ครับ
ที่เราไปสัมผัสเราไม่เจอคนวัยเดียวกันกับเรา เราก็จะเห็นว่าเขาแบบมีการปลูกพืชพันธุ์มากมาย บ้านเราอ่ะมีพืชหลากหลายชนิดมาก แล้วเขามีโน้ตฮาวในการปลูกเยอะ ตอนนั้นนะพอเรากลับมากรุงเทพเรามาคุยกับเพื่อนโครหัสเราที่ตอนนี้เป็น co-founder ด้วยก็ยังคุยกันว่าเราเจอสภาพคล้ายๆกันในหลายจังหวัด อันนั้นนะถึงจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราอะเริ่มมาจับงานสมุนไพรก่อน จุดเริ่มเลยเนี่ยเป็นสมุนไพร
ครับ
หลังจากที่เราเริ่มงานสมุนไพรไปแล้วเนี่ย ระหว่างนั้นเราก็ explore ไปแล้วก็มีการทำเป็นแบบผลิตภัณฑ์ที่ใช้สารสกัดสมุนไพรในบ้านเราออกมาจำหน่ายค่ะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพอเรา explore ไปเรื่อยๆเราก็พยายามดูว่าเอ๊ะแล้วสมุนไพรเนี่ยนอกเหนือจากการเป็นผงหรือเป็น extract ปกติมันเป็นอะไรได้อีก แล้วในขาหนึ่งเนี่ยเราก็ไปเจอว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมุนไพรอ่ะเขาสามารถเอามาสกัดเป็น essential oil ซึ่งเป็นน้ำมันหอมระเหยเข้มข้น
ครับ
มีฤทธิ์มีประโยชน์ค่อนข้างสูง
ครับ
ค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเลยลองไปศึกษาดูค่ะตอนแรกลองดูว่าเอ๊ะมันจะเป็นตัวเลือกในการแบบเข้ามาแปรรูป product สมุนไพรบ้านเราได้อีกไหมหรือว่าเอามาอยู่ในงานเราได้อีกไหม
จริงๆแล้วจะบอกว่าคนไทยที่ได้ประกาศนียบัตรทางด้านนี้เนี่ยมีไม่ถึง10คนเลยนะครับและเจก็เป็นหนึ่งในนั้นความวิเศษของกลิ่นของการศึกษาเรื่องกลิ่นของความรู้เรื่องกลิ่นมันคืออะไร
จริงๆเรื่องยาวมากเลยค่ะคือมันเป็นศาสตร์ที่เป็นศาสตร์เก่าแก่ต้องบอกเรื่องนึงมันเป็นศาสตร์เก่าแก่ที่มันอยู่กับเรามาเป็นแบบหลักพันปีแล้วแต่พอเราเข้าไปเรียนอ่ะมันกลายเป็นแบบเปลี่ยนโลกทั้งใบเลยค่ะ
อืม อืม
คือเหมือน ตอนเด็กๆอ่ะต้องบอกว่าอย่างเจจะเป็นคนที่ชอบวาดรูปชอบฟังเพลงคลาสสิกและในขณะเดียวกันก็ชอบวิทยาศาสตร์
ครับ
เราเข้าใจว่าโลก 2-3 ใบเนี่ยมันคือคนละโลกกัน
อืม
เพราะฉะนั้นสุดท้ายเรา finally เราเลือกวิทยาศาสตร์
ครับ
แต่ว่าวันที่เราไปเรียนในเรื่องกลิ่นนะคะเรารู้สึกว่าไม่ดิมันอยู่ด้วยกันได้
อืม
วันนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้โหแบบมันเป็นงานที่เรารู้สึกสุขที่ได้ทำค่ะอันนี้ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนที่เราแบบเริ่มมาทำด้านกลิ่นเต็มตัวค่ะ
อืม อืมมีอะไรที่คนไม่รู้เกี่ยวกับกลิ่นแต่เจบอกได้เลยว่ามันสำคัญ
จริงๆแล้วอ่ะเราอาจจะเห็นว่ากลิ่นอ่ะ มีกลิ่นหอมมีกลิ่นเหม็นมีน้ำหอมแต่จริงๆแล้วทุกครั้งที่เราสูดลมหายใจเข้าไปอะค่ะมันไม่ใช่แค่เหม็นหรือหอมหรือลมจมูกไม่ได้เป็นแค่ตัวผ่านของลมแต่มันเป็นตัวผ่านของเรื่องราวมากมายที่เขาไป
อืม
trigger สมองทั้งในส่วนของอารมณ์และความทรงจำซึ่งเขาจะทำโดยที่เราไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเราไม่รู้ว่าเราสูดเข้าไปแล้วจริงๆแล้วอารมณ์เราเปลี่ยนไปแล้วพฤติกรรมเราเปลี่ยนไปแล้วแต่มันเปลี่ยนไปโดยที่เราไม่รู้ตัวอันนี้คือความสำคัญของกลิ่นค่ะ
อืม และในการศึกษาศาสตร์นี่มันสำคัญยังไงครับ
ศาสตร์นี้จริงๆแล้วถ้าในเรื่องของการบำบัดเองอะค่ะ
ครับ
กลิ่นเนี่ยจะเป็นตัวที่ ต้องบอกว่าหลักการของเขาเนี่ยคือจมูกของเราเวลาที่เราสูดลมหายใจเข้าไปอะค่ะ
ครับ
มันเชื่อมตรงเข้าไปกับที่สมอง
อืม
จะมี receptor ตรงที่รับกลิ่นต่างๆเข้าไปเพราะฉะนั้นความสำคัญของเขาก็คือทุกครั้งที่เราสูดลมหายใจเข้าไปเนี่ย
ครับ ครับ
เราจะมีการ trigger สารบางตัวแล้วสื่อเข้าไปที่สมองแล้วทำให้เกิดการปรับสมดุลบางอย่างที่สมอง
อืม
แปลว่าสมมุติว่าเวลาที่เรามีความเครียดเนี่ย มันสามารถเข้าไป trigger แล้วไปปรับให้กลไกความเครียดนั้นนะมันแผ่วลงเบาบางลง
อืม
ได้อันนี้ก็คือแบบบทบาทที่เขาเข้าไปเกี่ยวแบบอย่างลึกซึ้งหรือในเวลาที่เรา หดหู่หรือว่าเราซึมเราก็สามารถใช้กลิ่นเนี่ยเพื่อที่จะไปทำให้เราตื่นตัวเป็นพิเศษได้เรื่องนึงที่พอเจรู้เจก็ตกใจเหมือนกันก็คือมันมีงานวิจัยออกมาบอกว่า 75% ของอารมณ์เราในแต่ละวันนะคะ กำหนดด้วยกลิ่น
อืม
บางทีเราก็ไหลใช้ชีวิตไปโดยที่เราไม่รู้แล้วอีกอย่างคือกลิ่นอ่ะมันสำคัญในแง่ที่ว่าจริงๆธรรมชาติของเราอ่ะมนุษย์เราพัฒนากลิ่นมาเพื่อสัญชาตญาณความอยู่รอด
ครับ ครับ
ตอนที่เราเป็นทารกเองเนี่ย ตอนที่ตาเรายังมองไม่เห็นดีอ่ะเราบอกได้ว่าคนนี้เป็นแม่คนนี้ไม่ใช่แม่เนี่ยก็จะกลิ่น
อืม
เราหานมแม่ได้ก็จะกลิ่นเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกี่ยวพันในระดับสัญชาตญาณเลย
อืม ครับ
ค่ะ
มันสามารถช่วยบรรเทาหรือว่าช่วยทำให้มันดีขึ้นได้กลิ่นมันสามารถทำให้ความซึมเศร้ากลายเป็นเรื่องที่มัน ซึมเศร้าน้อยลงเท่าที่เจรู้อ่ะตอนนี้คนไทย
ค่ะ
รู้เรื่องนี้ขนาดไหนว่ากลิ่นมันบำบัดได้
เรื่องหนึ่งน่าจะเป็นเพราะมันใกล้ตัวเกินไปค่ะ
ยังไง
มันอยู่ในระยะเขาเรียกว่าเป็นประสาทสัมผัสที่ชิดตัวที่สุด
เออ
ถ้าเทียบกับประสาทสัมผัสทางตาเพราะฉะนั้นอันเนี้ยจะเป็นประสาทสัมผัสที่จริงๆแล้วสำคัญกับเราที่สุดแต่เราละเลยที่สุดเรื่องที่หนึ่ง
อ่า เออ
ตัวพาเขาอาจจะทำให้เราชินไปหน่อยเรื่องที่สองก็คือจริงๆแล้วศาสตร์ของกลิ่นเป็นศาสตร์ที่ ขนาดทั่วโลกเองอะค่ะก็ยังมีจำนวนคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเนี้ยหลักพันคน
อืม
รวมกันแล้วทั่วโลก
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเป็นศาสตร์ที่อาจจะยังมีคนที่เดินมาบอกเล่า
อืม
ไม่ได้มากแต่กลับกันงานวิจัย
ครับ
clinical test medical research ทั้งหมดเนี่ยโดยเฉพาะฝั่งตะวันตกเองเนี่ยหลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยทางฝั่งแพทย์นักวิทยาศาสตร์เริ่มเอ๊ะแล้วว่าเอ๊ะทำไมมันถึงมีสมุนไพรที่อย่างทางตะวันตกก็ใช้กันมาหลักพันปีเนี่ย
อืม ครับ
ทำไมเขาถึงใช้แล้วได้ผลแล้วเขาเจอว่ามันมี
อืม
proof มากมายเกิดขึ้น
ครับ
อันนี้ก็ทำให้ต่างประเทศเขาตื่นตัวกันขึ้นเยอะ
เคยได้ฟังเรื่องราวของคนอื่นไหมครับที่กลิ่นสามารถช่วยชีวิตเขาได้
โอ้เยอะเลยค่ะจริงๆนอกจากเคสที่เป็นผู้ใช้จริงเนี่ยก็มีตั้งแต่แบบกลุ่มของงานวิจัยเยอะเลยค่ะ
เช่น
อย่างเช่นถ้าอย่างที่ของทางอเมริกาค่ะกลิ่นเองเนี่ยเขาเอาไปใช้ ชดเชยโดสของยาลดปวด
อืม
สำหรับคนไข้ที่ผ่าตัดหนักมา
อืม
เพราะว่าเวลาเราผ่าตัดหนักปริมาณยาแก้ปวดที่ใช้อะมันจะต้องสูงมากเพื่อให้เขาอยู่ได้เพื่อให้เขานอนได้
ครับ
ทีนี้พอมันถึงจุดหนึ่งเนี่ยทางมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วทีนี้เนี่ยในการแพทย์แผนปัจจุบันนี้เองอะค่ะในโรงพยาบาลที่อเมริกาเนี่ยเขาก็เลยมีการใช้น้ำมันหอมระเหยกลุ่มเดียวกับที่อยู่ในสูตรของตัว Wando เองเนี่ย SleepDee เข้าไปชดเชยแล้วจะเขาพบว่ามันสามารถลด
ครับ
dosage ของการใช้ยาแก้ปวดลงไปได้เลย
อ๋อ
ทดแทนกันเป็นมิลลิกรัมมิลลิกรัมอย่างนี้ได้เลยค่ะ
แค่กลิ่นก็สามารถช่วยทำให้ผ่อนคลายแล้วเจ็บน้อยลง
แล้ว คลายใช่ลดอาการเจ็บความเครียดจากการเจ็บปวดหลังผ่าตัดด้วย
อืม
แล้วก็ยังมีโอ้โหยังไม่รวมมีงานวิจัยในพยาบาลกะดึกด้วยอาชีพที่ทั้งเครียดแล้วก็นอนไม่เป็นเวลา
ครับ
ถูกเรียกตลอดอะไรเงี้ยค่ะ
งานวิจัยบอกว่า
งานวิจัยเขาพบว่าถ้าหากเขาใช้กลุ่มพวกลาเวนเดอร์เข้าไปเนี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะทำให้ตัวกลุ่มพยาบาลเองเนี่ยมีการหลับที่มีคุณภาพดีขึ้น ถึงแม้ว่าชั่วโมงหรือการทำ routine การนอนอ่ะไม่ได้เป็นไปตาม bio clock ปกติเนี่ย
อืม
ก็ทำให้คุณภาพการหลับสูงขึ้นตื่นมาสดชื่นขึ้นค่ะ
อย่างนี้ก็เหมาะกับพวกคนที่ทำงานไม่เป็นเวลาเช่นแอร์สจ๊วต
ด้วยค่ะเจ็ตแลกค่ะ
ใช่ไหมครับตำรวจหรือว่า ไม่รู้หลายอาชีพเลยที่ทำงานกันเป็นกะที่ ที่ผมเห็นว่าพอจบมาแล้วป่วยเพราะว่านอนไม่อิ่มนอนไม่พอ
อืมใช่ค่ะนอนไม่พอเนี่ยจริงๆถ้าในวัยสักเริ่มทำงานเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าแค่นอนไม่พอนะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วคำว่านอนไม่พอเนี่ยคือ
เออ
มันเป็นปัญหาเรื้อรังที่มันเลยเถิดไปจนถึงระบบทางเดินอาหารทางเดินหายใจความดันอะไรอย่างนี้เองค่ะ
ครับ อืม อืม
กระทบค่อนข้างเยอะ
ใช่และแค่นอนไม่หลับหรือว่าไม่นอนเพียงไม่กี่วันคุณตายได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ดังนั้นการนอนเป็นเรื่องสำคัญมากตอนแรกวู้ดดี้นึกว่าเอ๊ะอาหารเป็นเรื่องสำคัญหรือเปล่าเปล่าเลยการนอนเป็นเรื่องสำคัญที่สุดกลิ่นที่มันจะช่วยบำบัดทำให้อาการที่เราเป็นหนักเนี่ยอย่างวิตกกังวล อย่างเช่นนอนไม่หลับหรืออะไรมันช่วยได้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เหมือนกับบทสนทนามันเพิ่งมาเริ่มต้นเมื่อไม่นานมานี้เอง
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับกับโปรเจกต์ที่เราทำให้วู้ดดี้เปิดโลกมากเลยเกี่ยวกับเรื่องกลิ่นและทำให้เห็นว่ากลิ่นจะสำคัญมากต้องบอกว่าอย่างตัววู้ดดี้เองเนี่ยเป็นคนที่ panic หนักมากในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็มีอาการนอนไม่หลับอันนี้คุณเจรู้ดีนะครับแล้วก็ต้องพึ่งยามาโดยตลอด10 ปีก็ว่าได้นะครับที่แน่ๆคือร่างกายก็พัง นอนไม่ค่อยได้ตื่นมาการดึกตื่นตลอดนะครับแล้วก็พยายามหาวิธีมากมายในการ ที่จะรักษาตัวเองและก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยรู้จักเรื่องของกลิ่นบำบัดยอมรับว่าเครียดไม่สบายใจแล้วก็ต้องนอนแบบงีบช่วงกลางวันเยอะมาก และพลังงานในตัวเองอะครับพอเรามีเรื่องปัญหาเกี่ยวกับจิตเวชเฉพาะเรื่องของความวิตกกังวลและพอมารู้เข้าทีหลังก็รู้ว่าคนเป็นโรควิตกกังวลกันเยอะมาก มันเหมือนกับโซเชียลมีเดียมันก็ยิ่งกระตุ้นใหญ่เลยและเราในฐานะที่ทำงานตรงเนี้ยมันก็หนักมากก็เลยต้องพึ่งยาก่อนหน้านี้เนาะเราก็เลยศึกษาเรื่องนี้เพิ่มเติม แล้วก็ได้คุยกับเพื่อนๆหลายๆคนแล้วคุยกับทีมงานแล้วบอกว่า เราคิดว่ามันน่าจะมีทางออกเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้กลิ่นบำบัดมาแรง เราก็เลยได้มีโอกาสเจอคุณเจนะครับแล้วคุณเจก็ได้มีโอกาสช่วยวู้ดดี้ในการทำกลิ่นกลิ่นหนึ่งซึ่งทำให้รู้สึกผ่อนคลาย relax ซึ่งมันจะเป็น base ของลาเวนเดอร์นี่แหละและเชื่อไหมครับทุกคนว่าตอนแรกที่เราได้กลิ่นนี้มาเนี่ยมันช่วยในการหลับทำให้เราหลับลึกหลับสบาย Sleep D สเปรย์หอมกล่อมนอนเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณเจนและวู้ดดี้เองได้มีโอกาสช่วยกันร่วมกันทำให้โจทย์คุณเจนไปนะครับแล้วคุณเจนก็กลับมาพร้อมกับตัว Sleep D
ตอนที่เรารับโปรเจกต์ของพี่วู้ดดี้มาเรารู้สึกว่าเฮ้ยองค์ความรู้นี้ของเราอะในการปรุงกลิ่นกลิ่นนึงเนี่ยมันสามารถทำให้คนทุกข์น้อยลงได้
ครับ
ซึ่ง สำหรับเราอะเรารู้สึกว่ามันเป็น part ที่มีค่าที่สุดของงานเราเลยเพราะว่าเราจะ
อืม
create งานที่ creative แค่ไหนก็ได้อะ
อืม
แต่ถ้าเรา create งานงานหนึ่งแล้ว impact มันคือคนขอแค่คนคนเดียวก็ได้อะ
อืม
ถ้าเขาทุกข์น้อยลงถ้าชีวิตเขามันสบายขึ้นอะ
อืม
เรารู้สึกว่าชีวิตมันเติมเต็มแล้วในองค์ความรู้ที่เรามีอันนี้ก็เลยแบบเนี่ยแหละค่ะเป็นความโชคดีของเราที่
อืม อืม อะไรใน Sleep D ที่มันเป็นตัวแปรที่มันช่วยครับ
สารสกัดที่เราได้จากพืชธรรมชาติมาจริงๆเนี่ยเวลาเราใช้คำว่าน้ำมันหอมระเหยอันนั้นเนี่ยจะเป็นเทอมที่เอาไว้ใช้เฉพาะกับ น้ำมันหอมระเหยที่สกัดออกมาจากพืชด้วยเทคนิคการใช้น้ำ
อืม
แปลว่าปลอดภัยมากก็คือไม่มีสารเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องในกระบวนการกลั่นนั้นเลยค่ะ
อืม ครับ ครับ
แล้วเราจะได้เป็นเหมือนเป็นน้ำมันเข้มข้นจากพืชตัวนี้ออกมา
อืม
เพราะฉะนั้นช่วงกลิ่นของน้ำมันเข้มข้นจากพืชตัวนี้เวลาที่เราเอามาใช้ในงานนะข้อดีของเขาก็คือฤทธิ์การบำบัดเขามาเต็มๆเราได้ฤทธิ์
ครับ
trigger สมองอันนี้มาจากธรรมชาติ 100% เรื่องที่2ก็คือความสบายจมูก
อ่า ครับ
แต่ถามว่าทำไมกลิ่นมันถึงดูหอมดูเป็นน้ำหอมเพราะว่าอันเนี้ยเราใช้ศาสตร์ในการปรุงเดียวกับศาสตร์ของจากทางฝรั่งเศสเราใช้การจัดชั้นโครงสร้างกลิ่นให้เหมือนกับลำดับ
ครับ ครับ
การสร้างน้ำหอมก็เลยทำให้ความซับซ้อนของกลิ่นเนี่ยสูงถ้าถามว่าใน
อืม อืม
SleepDee มีอะไรบ้างโอ้โหมีสมุนไพรประมาณ6ชนิด
ครับ
จากทั่วโลกเพราะว่าอันนี้จำได้ว่าตอนที่คุยตอนแรกเนี่ยคือพี่วู้ดดี้จริงจังกับเรื่องทั้ง สรรพคุณ
ครับ
แล้วก็ความคือตอนนั้นจำได้ว่า brief ก็คือแบบ ถ้ามันมีสิ่งที่ดีอยู่แล้วมันอยู่ส่วนไหนของโลก
ใช่
เอาจะเอา <laughs> มีอย่างลาเวนเดอร์เองเนี่ยเราก็ใช้ลาเวนเดอร์ทั้ง2สายพันธุ์ค่ะที่แตกต่างกันก็คือ
ครับ
ตัวสายพันธุ์ที่มันช่วยเรื่องการนอนหลับจริงๆมันคือ True Lavender หรือว่า
ครับ
English Lavender
อืม
ตัวนี้จะเป็นตัวที่มี paper เยอะที่สุด
ครับ
ช่วยลดความว้าวุ่นในสมองเองทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายขึ้นเข้าไปปรับในกลไกที่เป็น
ครับ
GABAergic ก็คือ เป็นระบบที่เอาไว้ควบคุมความเครียดในสมองของเราอันนี้ยิงตรงตัวนี้ก็จะเป็นส่วนที่เข้มข้นมากที่เราเอามาใส่แต่อย่างที่2เราแอบใส่
อืม
French Lavender เข้าไป Lavender ฝรั่งเศสเนี่ยข้อดีของเขาคือเขาจะเย็นกว่า Lavender อังกฤษ
ครับ
มันจะมีความ camphoraceous ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันจะช่วยเรื่องเวลาที่เรารู้สึกโพรงจมูกตันๆเป็นไซนัสบ้างหรือว่าเป็นภูมิแพ้บ้างตัวนี้จะทำให้หายใจสบายขึ้นค่ะ
ครับ ครับ
แต่นอกเหนือจากลาเวนเดอร์เองเนี่ย เรามีตั้งแต่ cedarwood ที่ช่วยในเรื่องความผ่อนคลาย
ครับ
มีตั้งแต่เวทีเวอร์หญ้าแฝกเองที่มีงานวิจัยออกมาว่าเขาช่วยปรับ pattern การหายใจแล้วตอนที่เราหลับแล้วเราไม่รู้สึกตัวเนี่ย
ครับ
ตัวเนี้ย pattern การหายใจเราจะดีขึ้นข้อดีก็คือเรารับออกซิเจนไปได้อิ่มๆมากขึ้นเราก็จะหลับได้ลึกขึ้นหรือกระทั่งคาโมไมล์เองที่ช่วยในเรื่องของความผ่อนคลายแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการลดภาวะผิวที่แพ้ง่ายด้วยค่ะแล้วก็ยังมีเจอราเนียมที่ช่วยเพิ่มซีโรโทนินคือ6ตัวนี้ค่ะเข้าไปในสมองเนี่ยหลายกลไก
อืม ครับ อืม ครับ อืม
มากแต่ทั้งหมดเนี่ยเขาทำงานร่วมกันเพื่อให้เราได้เข้าถึงภาวะที่หลับดีจริงๆแล้วจำได้ว่าตอนที่พี่
อืม
Woody test เนี่ยมีตั้งแต่หลับดีแล้วขอให้ตื่นสดชื่น
อืม
ในระยะเวลาชั่วโมงที่เหมาะสมด้วยอันนี้ก็เลยมีการปรับ
ครับ
adjust สัดส่วนพวกนี้เพื่อให้ได้ระยะเวลานั้น
ครับ ได้ยินว่าเมลาโทนินเป็นสารที่ช่วยทำให้หลับเนาะ
ค่ะ
นะครับแล้วมันต่างกันยังไงกับ pure melatonin ที่อยู่ใน Sleep D
จริงๆโครงสร้างก็ไล่เลี่ยกันนะคะเพียงแต่ว่าปกติเนี่ยเวลาที่เราใช้เมลาโทนินแล้วเราเล่าว่าให้หลับเนี่ย
อืม
ปกติจะเป็นการพูดถึงการรับประทาน
ครับ
ค่ะแต่กลไกในการ ที่เมลาโทนินเขามาสัมผัสที่ผิวเราเนี่ย
อืม
มันจะต่างจากการรับประทานเขาจะไม่ได้ช่วยให้หลับแล้วแต่ที่เราใส่
อืม
pure เมลาโทนินตัวเนี้ยเข้ามาเพราะเขามีฤทธิ์ในการยับยั้ง collagenase
ครับ
Pillow Mist เวลาที่ฉีดไปเนี่ยเราต้องเอาหน้าไปแนบฉีดกับหมอนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะให้สูตรเนี้ยเป็นสูตรที่อ่อนโยนกับผิวหน้าที่สุด
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น pure เมลาโทนินฟังก์ชันก็คือยับยั้งการทำลายชั้นผิวริ้วรอยไปจนถึงลดรอยแดงจากการโดนรังสี
อืม ครับ
UV มาทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ก็เลยเป็นส่วนที่เราใส่เข้ามา
เออให้เจเล่าให้ฟังแบบง่ายที่สุดเลยดีกว่าว่ากลิ่นเนี่ยเวลามันเข้าผ่านจมูกแล้วมันกลไกมันทำงานยังไงต่อ
เวลาที่เราสูดลมหายใจเข้าไปอะค่ะจริงๆตรงจมูกเนี่ยจะเหมือนมีจุดดักสารอยู่เขาเรียกว่ามันเป็น
อืม
chemoreceptor เพราะฉะนั้นเวลาที่อย่างพืชแต่ละตัวที่เราสูดเข้าไปอะค่ะเขาก็จะมีสารหอมของเขา
อืม ครับ
พอมันไปจับโดนตัวรับปุ๊บเนี่ยตัวรับก็จะส่งสัญญาณสิ่งที่ดีที่สุดของจมูกก็คือเขาอะชนตรงกับสมองเลยค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาเป็นประสาทสัมผัสเดียวที่เมื่อเราสูดอะไรเข้าไปเรื่องถึงสมองทันที
อืม
ไม่ผ่านตัวกลาง
อืม
พอสูดเข้าไปปุ๊บลาเวนเดอร์มี linalool สูดเข้าไป ก็จะไป trigger ส่วนของสมองที่เป็น amygdala คุมเรื่องของอารมณ์ทันที
อืม อืม
เลยในขณะเดียวกันอีกแฉกหนึ่งเขาจะไป trigger ส่วนของฮิปโปแคมปัสคุมเรื่องของความทรงจำ
อืม
เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่สูดอะไรเข้าไปอารมณ์เปลี่ยนความทรงจำจะนึกถึง
อืม
ทันทีค่ะ
กลิ่นมันช่วยเรื่องการนอนได้ยังไงบ้าง
จริงๆแล้วอะค่ะต้องบอกว่าเวลาเราพูดว่าเรานอนไม่ได้อะสาเหตุอะส่วนหนึ่งมันจะเกิดจากเราคิดบางทีเราเครียดค้างจากที่ทำงานเรามีอะไรให้คิดไม่หยุดเราวิตกกังวลทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่กลิ่นเขาเข้าไปช่วยได้จริงๆอะเขาไปลดสัญญาณความว้าวุ่นพวกนั้น
ครับถูกต้อง อืม ครับ
มันเหมือนกับว่าอย่างเวลาเราเครียดอะค่ะพี่วูดดี้ถ้ามีคนมาบอกเราว่าแบบอย่าเครียดสิ
อืม
เราก็หยุดไม่ได้ให้หยุดคิดยิ่งคำนี้เรายิ่งคิดเลยเพราะฉะนั้นเราต้องการตัวช่วยที่มันเป็นตัวช่วยทางกายภาพ
ใช่ถูกต้อง ครับ อืม
ไปบอกสมองเราหน่อย
อืม
ให้เขาช่วยเราอีกทางช่วยดึงสติเราขึ้นมา
ครับ
สิ่งที่กลิ่นเขาเข้าไปทำก็คือเขาจะมีไปผ่านมีผ่าน GABAergic ก็คือจะมีผ่านเรื่องของกลไกควบคุมความเครียด
ครับ
ไปปรับซะทางอ้อมก็คือไปลดคอร์ติซอล
อืม
ก็ทำให้ฮอร์โมนความเครียดเรามันเริ่มถอยลงแล้ว
ครับ
อีกอันนึงก็คือบางกลิ่นเข้าไปไปเพิ่มซีโรโทนินทำให้เราเกิดความสุขเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมกลิ่นถึงช่วยให้หลับอาจจะเป็นการความหมายเขาน่าจะเป็นการปรับสภาวะของสมอง
ครับ
ให้ความวุ่นวายทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นโดยที่เราควบคุมไม่ได้ด้วยตัวเองเนี่ย
ครับ
เขาแผ่วลง
อืม
ความวุ่นวายมันคลี่คลายลงแล้วใจกับคลื่นสมองที่เขามีการวัดออกมาเนี่ยมันอยู่ในสถานะที่พร้อมหลับมากขึ้นสงบเหมือนเรา
อืม
meditate เหมือนเรานั่งสมาธิแล้วเราหลับอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อะไรใน Sleep ดีที่มันเป็นตัวแปรที่มันช่วยครับเพราะว่าคือเวลาผมได้กลิ่นผมรู้สึกว่ามันก็คือกลิ่นเหมือนกับโรงแรม5ดาวประมาณนี้กลิ่นมันจะแบบ fresh สดชื่นอะไรเงี้ยแล้วมันไม่ฉุนใช่ไหมครับแต่คนจะเข้าใจผิดว่ามันเป็นน้ำหอมแต่ไม่ใช่น้ำหอมนะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
จะให้เจน clarify หรืออธิบายหน่อยดีกว่าว่าต่างกันยังไงน้ำหอมกับ essential oil เนี่ย
โอเค ก็จริงๆแล้วค่ะน้ำหอมจะเป็นคำกว้างต้องบอกก่อนเวลาเราบอกว่าเราปรุงน้ำหอมหรือเราสร้างน้ำหอมขึ้นมาเนี่ยองค์ประกอบที่ใช้สร้างน้ำหอมนั้นสามารถมาจากทั้งเคมีสังเคราะห์แล้วก็ธรรมชาติได้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยู่ในสัดส่วนที่มีการสังเคราะห์เยอะๆเราก็อาจจะเจอที่เราเจอว่าฉีดน้ำหอมทำไมฉุนจมูก
ครับ ครับ
กลิ่นมันแสบหรือว่าเรารู้สึกเวียนหัวได้ส่วนใหญ่องค์ประกอบเหล่านั้นนะอาจจะมาจากองค์ประกอบเคมีค่ะ
ครับก็จะฉีดไอ้สเปรย์เนี่ยแหละรอบๆตัวแล้วมันจะทำให้เรารู้สึกถึงความสบายความโล่งมันเป็นตัวช่วยที่ดีมากแล้วบางทีพอไม่มีกลิ่นเนี่ยมัน panic มันมาเลยนะก็ถึงบอกว่ากลิ่นนี้ มันช่วยรักษาได้ดีจริงๆอะวู้ดดี้เนี่ยตอนที่ใช้แรกๆเลยก่อนที่เราจะมีการเปิดโอกาสให้คนทั่วประเทศได้มีโอกาสลองใช้เนี่ยเราก็ติดใจมากเพราะว่าไอ้ปัญหาที่เรามีมันหายไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแค่แบบหัวชนหมอนก็หลับเลยแต่ผมฉีดเยอะพอสมควรเพราะผมเป็นคนที่อาจจะถ้ากลิ่นเบาเนี่ยผมจะไม่ชอบแต่บางคนจะชอบกลิ่นน้อยๆอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
อันนี้มันแล้วแต่ความเซนซิทีฟของแต่ละคนใช่ไหมฮะ
ใช่ จริงๆเป็นกรรมพันธุ์ขึ้นมาเลยค่ะแต่ละคนเนี่ยมี
อ๋อเหรอฮะ
sensitivity ที่แตกต่างกัน แล้วก็จะมีบางคนเนี่ยก็จะถึงขั้นไม่ได้กลิ่นบางกลิ่นเลย
ครับ เออ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนนะก็จะมีความชอบที่ความเข้มแตกต่างกันค่ะ
เออ มีหลายคนที่ใช้เขาบอกว่าเนี่ย ฉีดบนหมอนแล้วทำไมแบบว่าไม่เป็นคราบเลยเพราะอะไร
อันนี้เป็นสูตรเฉพาะ เลยใช่ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสูตรเนี้ยพอเราต้องการความอ่อนโยนสูงสุดเนี่ยแอลกอฮอล์เราก็ไม่ได้ใช้
ครับ ถูก
ก็จะเป็นน้ำแล้วก็น้ำมันหอมระเหยเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นสูตรเฉพาะของทาง Scent and Sense เลยที่เราจะทำให้เนื้อเขาออกมาเนี่ยเคลียร์ที่สุดในขณะเดียวกันก็มีกลิ่นที่ชัดเจนแล้วก็อ่อนโยนที่สุดค่ะ
ครับ อยากจะถามว่ามันมีอะไรนะที่เขาคุยกันเล่นๆว่าจะมีกลิ่นอะไรนะกลิ่นผีใช่ไหม กลิ่นลมหายใจผี กลิ่นอวกาศอะไรเงี้ยกลิ่นฝนอะไรเงี้ยกลิ่นผีมันจะประมาณไหน
จริงๆอันเนี้ยเราล้อประสบการณ์ตอนนั้นที่เราทำเราทำเป็นกลิ่นลมหายใจผี
ครับ
เราล้อประสบการณ์ของคนที่ พูดถึงผีอะบางทีเราอาจจะไม่ต้องมองเห็นก็ได้แต่มันเป็นความรู้สึกเหมือนเสียวสันหลังวาบๆรู้สึกเหมือนมี
อืม อืม
ไออะไรบางอย่างที่มันดูอาจจะไม่ได้ปรารถนาดีกับเรามากเลยอะค่ะผีก็เคยทำตั้งแต่แบบผีดีผีไม่ดีอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยถ้าในมุมที่ปรารถนาไม่ดีเนี่ยเราก็จะใช้องค์ประกอบของกลิ่นที่มันอาจจะดู toxic หน่อยทำให้เรารู้สึกว่าไม่ค่อยปลอดภัย
อืม อืม
อะไรเงี้ยค่ะเป็นกลุ่มแก๊สที่เหมือนแบบมีอะไรบางอย่างมาหายใจออกใส่เราแล้วมันรู้สึกแบบ
ครับ
toxic มากๆอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่เอาเด็ดขาดเลยนะผมไม่เอานะกลิ่นอะไรพวกเนี้ย ไม่เอาแน่นอนเลย เอาล่ะครับคุณเจมาเล่นอะไรสนุกสนุกกันดีกว่าจะเป็นการถามเร็วตอบเร็วอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรืออาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ส่วนตัวแต่จะเน้นเรื่องของกลิ่นนะฮะพร้อมนะฮะ เสน่ห์ของกลิ่นคือ
ความไร้ขอบเขตของเขาค่ะ
กลิ่นความตายมันเป็นยังไงครับ
ความว่างเปล่าค่ะไม่สุขไม่ทุกข์
กลิ่นแก่มันเป็นยังไงครับ
กลิ่นไขค่ะที่คนแก่หลั่งออกมา
กลิ่นตรงไหนของร่างกายที่หอมที่สุด
กลิ่นผิวค่ะ
นิยามกลิ่นของเจคือ
เป็นการวาดภาพที่เลยขอบเขตของดวงตาออกไป
กลิ่นอะไรที่แย่ที่สุดสำหรับคุณ
ไม่มีค่ะ
นึกถึงกรุงเทพควรเป็นกลิ่นอะไร
เป็นแสงสีค่ะเป็นกลิ่นอายความสดชื่นของผลไม้
ขอสามคำที่พูดถึงกลิ่นแต่ไม่มีคำว่ากลิ่น
ภาพ ด้วยจมูก <laughs> ภาพด้วยจมูกค่ะ
อะไรนะ ภาพด้วยจมูก
ค่ะ
นอนไม่หลับต้องดมกลิ่น
สลิปดีค่ะ
ค่ะถูกต้องครับ Sleep D ได้รับรางวัล Beauty Shortlist Award จากประเทศอังกฤษเลยนะครับถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่มาแรงเกี่ยวกับเรื่องของการหลับนอนนะครับวันนี้เราจะมีเป็นโปรโมชั่นที่จะมอบให้กับทุกๆคนนะครับโปรโมชั่นตอนนี้ก็คือซื้อ Sleep D 30 มิลนี่นะครับ30 มิลเนี่ยราคาปกติที่790 บาทนะครับแต่ว่าวันนี้เราจะให้ในราคาที่เรียกได้ว่าจับต้องได้เลยนะครับ399 บาทนะครับและเมื่อซื้อครบ500 บาทขึ้นไปนะครับจะส่งฟรีทุกออเดอร์ สามารถที่จะสั่งซื้อ Sleep D ได้แล้วนะครับทาง Line @Wando Thailand ขึ้นอยู่หน้าจอแล้วนะครับตอนนี้แล้วก็สามารถสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ถือว่าเรามีตัวช่วยสำคัญนะครับที่ช่วยทำให้ชีวิตเรานอนหลับง่ายขึ้นนะครับหลับลึกหลับสบายการนอนของคุณจะมีคุณภาพอย่างมากเลยนะครับต้องขอบคุณคุณเจที่มาร่วมขลับกันเนาะในครั้งนี้แล้วก็หวังว่าอนาคตเราจะสามารถพัฒนากลิ่นต่างๆที่จะช่วยเหลือคนได้อีกมากมาย
ได้เลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ